ผมพ่อเอาไว้เจ้า
เราจะทำการผสมเจ้าเพชรเอกนะครับ
ลองพันหาบ่รับประกัน
เอาไว้ผมได้หลอดบักเบิ่มเด้อ
ทายาทของดาวเหนือสายเพชรอุดรนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำเด้อครับ เดี๋ยวลูก
เนี่ยมึงนี่แม่บอกยกเพชรแม่นอัน อยู่น้ำข่อยเดี๋ยวนี้แม่ลูกมันแม่
ยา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 ลูก
มันบ่ขี้ไล่เด้
ตัวตัว
ยายาลูกยา
แต่อย่างนี้นะมัน มันแม่นหน่อย โอ้โหแม่นเลยครับนั่นนั่น
นี่
ยิ่งใหญ่
ที่การผสมกล้วย
ยังไงพ่อไม่ตัวยังแน่นี่
เก่าเจริญ
หมอคนไล่สดท้อง
นี่เดี๋ยวบอกยกเพชรบอก
ยกเพชรตัวที่เข้าสมบ่เนี่ย
นี่ เออเดี๋ยวยืนน้ำห่อเดี๋ยวนี้
ว้าว เฮ้ยหนาว
เจ้ามือ
อุ้ย
พวกเขาแล้วนะ
โคตรใหญ่อะพ่อค่ะ อ๋ออันนี้คือใบหน่อย อันนี้เอียง
คอนโด
ไล่สด
คอนโดแถวริ้ว แถวสั้น
อุ้ย
ลูกจะดีจะดีลูกจะดี
บักมันสร้างเผือกมันเด้อ
เพิ่นเฮ็ดไหนลูกให้เพิ่นเฮ็ดไหน
นี่เอียง
หมอเพิ่นเฮ็ด
มันเดียนอยู่วะเดี๋ยวนี้
ยื่นก็
งามลูกแค่นี้
ว้าย
จับเข้าให้เนี่ยเปียง
เข้าเขาลง
ใช่ไหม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  เออละมึงมึงคืนดีไรมึงสั่นตัว มึงต้องมีลูกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้า
เดี๋ยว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 
ก่อนแล้วครับแป๊บเดียวอีกแป๊บนึง
บ่เป็นหยัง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 
ดินดิน
บ่ได้ขาไหม
คุณหมอเพิ่นเฮ็ดให้
อืมบ่ได้ขาบ่ได้ขาลูกบ่ได้ขาบ่ได้ขาบ่ได้เห็นหยัง
งามลูกแค่นี้งาม
งูยกเพชรใบโคตรใหญ่อ่ะ
เฮีย
ยกเพชร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพชรเอกบ่แม่นบ่นี่
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นที่บอก ที่แม่เอ้ยอย่าดิ้น
นี่เพชรเอกครับ
ลูกจะดิ้น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่
ดีกว่าบักพันลักสินำมึงตัวเดียว
อืม <laughs> นี่บักช้างเผือก
ร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับมาแป๊บเดียว
น่า
เฮ็ดเอาลูกเพชรแล้ว
หลายวัน
ลูกพ่อ
มากูเบิ่งดูเพชรเอก
บักจูเนียร์บ่
ทำการผสมเทียมเจ้าเพชรเอกแห่งวิกไอฟาร์มควายไทย เสร็จเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำด้วยนะครับผม
แม่นบ่
ประกันประกันบ่ประกันทับพี่อันพันหลักนั่นล่ะ
ตัวนี้มันคือเป็นแต่เอาแล้ว
ของเขา
พ่อพ่อผสมบ่
อีกสองแม่ก็ก็ก็ขึ้นพันขึ้นรอบ
เมื่อใดพ่อจะสม